ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเก
ศรีสะเกษ
ษ AY Furniture สวัสดี
AY Furniture สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆน้องป่านค่ะดูการแต่งตัวก่อนนะฮะวันนี้คือ
ใช่ค่ะ ว้าว
เรามาส่งงานคืนสุดท้ายก่อนสงกรานต์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกับงานของเราว่าจะเป็นยังไงบ้างคะตามมาเลย
มาค่ะ
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันในการปรับพนักพิงด้วยนะคะก็คือเราสามารถขออนุญาตนะคะจะมีเชือกดึงตรงนี้นะคะช่วยปรับพนักพิงนี่ป้าบเขาให้แล้วก็สามารถนั่งได้สบายนะคะตัวเบาะตัวนี้ของเราเย็บติดเฉพาะด้านบนเราสามารถปรับเอนได้นะคะนี่เผื่อเราอยากจะเอนหลังนะคะเวลาเราอยากขยายพื้นที่พักผ่อนก็ขยับอย่างนี้ได้เลยค่ะวันนี้ก็อยู่กับคุณปู่นะคะเจ้าของบ้านนะก็อยากจะขอสัมภาษณ์นะคะสวัสดีค่ะคุณปู่ครับเป็นยังไงบ้างคะลองนั่งดู
โอ้สบายนิ่มนิ่มนุ่มๆเนาะมันเด้งๆนะ
ตัวผ้าเป็นยังไงบ้างครับ
ว่า ผ้ามันรู้สึกว่านิ่มแล้วก็เหมือนจะไม่ติดไม่ติดฝุ่นนะไม่ติดมันไม่ติดนี่
ค่ะ
อืม
เป็นดีไซน์ใหม่ๆค่ะคุณปู่ค่ะเป็นดีไซน์ใหม่ๆนะฮะ
อ๋อดีไซน์ของใหม่ๆของ AY เหรอ
เห็นว่าอยู่กันหลายคนมีลูกมีหลานนะฮะก็อยากจะให้ได้ใช้พื้นที่เพราะว่าโซฟาใหญ่นั่งได้ทุกคนเลย
ใช่แล้วหลานจะวิ่งขึ้นกระโดดนั่งก็ไม่เป็นไรไม่แฟบไม่แบนนะ
ใช่ ไม่แฟบไม่แบนค่ะตัวนี้เป็นฟองน้ำอย่างดีเลยอยู่กันยาวๆนะครับเผื่อมีอะไรต่างๆนานาสินค้ามีรับประกันคุณปู่ขาสามารถ
นะ
ทักหา inbox ได้นะฮะทักหาใช่ทักหา
มีดี
inbox ได้เรามีดูแลให้เผื่อบางทีใช้ไป5 ปี 10 ปีเอ้ยเบื่อผ้าสีนี้แล้วอยากจะหุ้มใหม่แต่อยากได้ทรงเดิม
อืม
ก็มีบริการเฉพาะคิดเฉพาะค่าหุ้มด้วยค่ะเนื่องในโอกาสวันมหาสงกรานต์คุณปู่ขาปีใหม่ไทยของเราทาง
ครับ
AY ของเราก็มอบกระเช้าผลไม้แล้วก็ช่อดอกไม้นะครับเพื่ออำนวยอวยพรให้คุณปู่สุขภาพแข็งแรงค่ะคุณปู่ขา ค่ะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับงานจัดส่งที่จังหวัด
ศรีสะเก
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดส่งที่ไหนอีกเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะ
ษ
บ๊ายบาย AY
วัด
Furniture เพราะเราเข้าใจคนรักบ้านเย
เพราะเรา เข้าใจคนรักบ้าน
้